สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ จ้า มื้อนี้มาพ้อกับลำไยอีกเช่นเคยค่ะทุกคน มื้อนี้นะคะ ลำไยพามาชมพลูด่างจ้า นี่จ้ะ พลูด่างเนาะค่ะเนาะ เป็นไม้ประดับนะคะ อีกชนิดหนึ่งนะคะทุกคน ราคาถูกนะคะ แต่ว่าก็สวยนะคะ ผู้ใดชอบเล่นไม้ด่างไม้หยังก็ปลูกพลูด่างก็ได้จ้าทุกคนนี่ ยายว่ามันสวยดีค่ะนี่ เบิ่งใบเพิ่นเงางามนะคะ สวยมากเลยค่ะทุกคนนี่ ยายว่าสวยดีค่ะนี่ ปลูกง่ายพร้อมจ้าทุกคน นะคะ มื้อนี้ก็พามาชมเนาะต้นไม้นะคะเนาะ เห็นสีเขียวสวยนะคะ นี่จ้าทุกคนนี่เบิ่ง เบิ่งใบมันน่ะ ยายมักใบมันน่ะ ใบสวยเลยค่ะทุกคนนี่ เป็นไม้มงคลนะคะ อีกชนิดหนึ่งนะคะเนาะ ลางเทื่อเพิ่นก็เอาไปไว้ตั้งไว้โต๊ะทำงานเนาะค่ะเนาะ เอาใส่น้ำอะค่ะ เอาใส่ เอ่อ ใส่แจกันเนาะค่ะเนาะ แจกันที่มันเป็นใสใสจั่งซี้นะจ๊ะ แล้วก็เอาน้ำใส่ แล้วก็เอาพลูด่างใส่ ก็สวยคือกันจ้ะ นี่จ้ะเบิ่งจั่งซี้ก็สวยจ้ะนี่ ปลูกง่ายนะคะ ขยายพันธุ์ง่ายมากเลยจ้ะทุกคนนี่ แค่เอากิ่งเพิ่นไปปักไว้ก็เกิด หรือว่าเอาไปแช่น้ำจั่งซี้นะจ๊ะ ก็เกิดแล้วนะคะเนาะ นี่จ้ะ ก็เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งเนาะค่ะเนาะนี่ เราก็บ่จำเป็นที่จะต้องไปเล่นไม้ที่ราคาสูงสูงเนาะค่ะเนาะ ราคาอันพลูด่างนี่ก็คือสุดยอดแล้วค่ะนี่ นะคะ สวยเลยค่ะนี่ ใบสวยมากเลยค่ะนี่ ปลูกง่ายค่ะทุกคน ยายก็มักมาเบิ่งต้นไม้ต้นไหลเนาะค่ะเนาะ ไม้ดอกไม้ประดับนี่จ้ะ อันนี้เพิ่นก็ปลูก ปลูก อ่า ตามอาคารตามหยังจั่งซี้น่ะจ้ะ เป็นไม้ที่ปลูกง่ายนะคะเนาะ อยู่ในร่มนะคะเนาะ ไม้อยู่ในร่ม จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นว่านหางจระเข้นะคะเนาะ ว่านหางจระเข้นะคะ อันนี้ก็เกิดง่ายคือกันจ้ะทุกคนนี่ นะคะ เอาไอ้ต้นน้อยน้อย ไอ้เขาเอิ้นว่าหยังน้อ เอา เอาเหง้ามันน่ะจ้ะ ไปฝังใส่ดินจั่งซี้ก็เกิดแล้วจ้ะ ปลูกง่ายคือกันจ้ะว่านหางจระเข้นี่ อันนี้ก็จะเป็นยานะคะเนาะ เป็นยา เป็นสมุนไพรนะคะ รักษาได้หลายโรคจ้ะ ตอนน้อยน้อยนี่เพิ่นก็จะ อันนี้ดอกเพิ่นเนาะค่ะนี่ ดอก ดอกว่านหางจระเข้จ้ะ นี่ แต่เพิ่นก็คือจั่งหางจระเข้อีหลีนะจ้ะเนาะทุกคนเนาะ เบิ่งแหน่ <laughs> นั่นล่ะจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นตั้งแต่น้อยน้อยเนาะค่ะเนาะ เวลายายถูก เอ่อ น้ำร้อนนะคะ น้ำร้อนลวกนะคะ แฝ แผลไฟไหม้นะคะ พุพองจั่งซี้นะจ๊ะ แม่ใหญ่เพิ่นก็สิเอาไอ้ว่านหางจระเข้น่ะจ้ะมาทาเนาะ มันสิเป็นยาเย็นนะคะเนาะนี่ พอเรา อั่น เอาตัววุ้นข้างในพู้นน่ะจ้ะมาทา ทา ทา เวลาถูกน้ำร้อนลวกที่มันโพงขึ้นน่ะจ้ะ เพิ่นก็เอามาทาให้เนาะ หรือว่าตรงข้างในมันก็กินได้ค่ะทุกคน ที่เป็นวุ้นใสใสน่ะค่ะ ก็เอามากินได้นะคะ เป็นไม้ประดับได้คือกันนะคะเนาะ อันนี้ก็เป็นไม้ประดับได้แล้วก็กินได้ค่ะ ว่านหางจระเข้นะคะทุกคนเนาะ ปลูกง่ายพร้อมจ้ะนี่ เห็นหลายจ้ะ ก็เลยถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ว่านหางจระเข้ค่ะทุกคน ปลูกง่ายพร้อมจ้ะ เอามาเฮ็ดของหวานก็แซ่บเดะค่ะนี่ อ่า แม่ใหญ่ยายจ้ะ เพิ่นก็มักเอามาเฮ็ดของหวานนะจ๊ะ นี่จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นวิวนะคะเนาะ วิวทะเล บรรยากาศก็จะครึ้มครึ้มจักหน่อยนะคะเนาะ หลังพายุนะคะ ตอนแรกคิดว่าพายุจะมาหลายนะคะเนาะ แต่ก็บ่ปานใดจ้ะ ก็คือจะมีลมแล้วก็เป็นบรรยากาศครึ้มครึ้มจักหน่อยนะคะ จ้ะ ฝนก็บ่ค่อยแรงปานใด แต่ว่าจะลม ก็ลมแล้วก็บรรยากาศครึ้มครึ้มเนาะจ้ะเนาะ ส่วนมากไอ้ เพิ่นก็จะไปทางภาคอีสานมากกว่าเนาะค่ะเนาะ แถวบ้านลำไยพู้นล่ะจ้ะ ทางพู้นล่ะสิตกแรง แต่ว่าทางนี้ทางภาคตะวันออกทางชลบุรีนะ ตอนนี้ลำไยก็อยู่ชลบุรี ก็จะบ่ตกแรงปานใดจ้ะ นะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศ วิวสวยจ้าทุกคน เป็นบรรยากาศนะคะเนาะ ช่วงเย็นเย็นจ้าทุกคน พามาชมบรรยากาศช่วงเย็นเย็นนะคะเนาะ เบิ่งวิวสวยสวยจ้ะ เป็นวิวภูเขาวิวทะเลนะคะเนาะ จ้ะ อันนี้ก็ต้นแคนตัสนะคะเนาะ หรือต้นกระบองเพชรน้อย กระบองเพชรจิ๋วนะคะทุกคน แคคตัสนะคะ สวยมากเลยจ้ะ อันนี้น่ารัก <laughs> ต้นกระบองเพชรน้อยเราเนาะ เพิ่นเกิดดอกก็งามเด้อจ้ะอันนี้ ต้นกระบองเพชร ก็เป็นไม้ประดับอีกชนิดหนึ่งเนาะค่ะเนาะทุกคนเนาะ ปลูกง่ายรักษาง่ายจ้ะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้ก็สวยนะคะเนาะ น่ารัก มันก็เกิดดอกน้อยๆ ทนพร้อมจ้ะทุกคน เลี้ยงง่ายแล้วก็ทน เป็นไม้ดอกไม้ประดับนะคะ เอามาเฮ็ดเป็นแจกันจั่งซี้นะจ้ะ ก็มีชีวิตชีวาเนาะทุกคนเนาะ สวยน่ารักนะคะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นกวักมรกตนะคะนะ ก็จะเป็นไม้ประดับ อีกชนิดหนึ่งที่ทุกคนนะคะ ก็มักเอามาปลูกนะคะเนาะ เป็นไม้มงคลนะคะ นี่จ้ะ ใบสวยเลยจ้ะทุกคนนี่ เห็นเพิ่นว่าถ้า อ่า ตรงใดนะคะ มีประมาณ ยี่สิบ ขึ้นนะคะ ก็คือเงินจะเข้ามานะคะเนาะ ถ้ายอดหนึ่งนี่เรานับไปเลยค่ายี่สิบใบขึ้นนี่นะคะ เงินจะกะ ก็จะเข้ามานะคะ เพิ่นก็จะกวักเงิน เขาว่ากวักมรกตนะคะ เงินไหลมาเทมาเลยจ้ะ นี่ อันนี้ก็สวยใบเหลี่ยมมาบมาบอยู่จ้ะ <laughs> สวยงาม ตรงนี้ก็จะเป็นวิวนะคะ วิวลากูน วิวแม่น้ำนะคะ บรรยากาศยามแลงๆนะคะทุกคนเนาะ อันนี้จะเป็นวิวท่าเรือค่ะ บรรยากาศตอนเย็นสวยมากเลยค่ะทุกคนนี่ ช่วงเย็นๆนะคะเนาะ ตอนนี้ลมก็เริ่มสงบนิ่งนะคะเนาะ อากาศเย็นนะคะ วิวสวยนะคะทุกคน ก็เลยนำวิวนะคะมาฝากทุกคนนะคะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นทะเลนะคะ กับวิวตึกสูงนะคะ แถวพัทยาแถวหน้าจอมเทียนล่ะค่ะทุกคนนี่ ที่เรามองไปนะคะ ก็จะเป็น อ่า Ambassador นะคะเนาะ แล้วก็คอนโด Sunshine Beach นะคะ แล้วก็จะเป็นโรงแรม Movenpick นะคะ นะคะ ก็จะเป็นวิวยามมื้อแลงเนาะค่ะเนาะ วิวสวยๆนะคะ จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นท่าเรือนะคะ ท่าเรือ Ocean Marina นะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นแม่น้ำนะคะ หรือว่าลากูนนะคะเนาะ ลำไยก็เลยนำวิวนะคะ สวยๆมาฝากทุกคนนะคะเนาะ อุ๊ย สวยมากเลยค่ะ ตรงจุดนี้เนาะค่ะเนาะนี่ มีแม่น้ำ มีเป็นน้ำแล้วก็เป็นวิวต้นไม้นะคะ แล้วก็เป็นวิวเรือนะคะ สวยมากเลยค่ะทุกคน ค่ะ โอเคนะคะเนาะทุกคนเนาะ อ่า ลำไยก็นำคลิปนะคะ สวยๆ วิวสวยๆนะคะ บรรยากาศตอนเย็นนะคะ มาฝากพี่ฝากน้องนะคะเนาะ ค่ะ ลำไยขอบคุณนะคะ ทุกคนนะคะที่เข้ามารับชม ติดตามให้กำลังใจลำไยนะคะนะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ลำไยฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ลำไยเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ